เป็นไงบ้างคะละครเรื่องนี้
ก็ สภาพจิตใจตอนนี้ก่อนแล้วกันนะตื่นเต้นครับ <laughs> ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ดีใจด้วยได้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วก่อนหน้านี้เป็นพระเอกซิทคอมครับ
ร่วมงานกับแม็กกี้เป็นยังไงบ้างคะ
น้องน่ารักมากเลยฮะนี่เพิ่งเจอกันครั้งที่สองเองก็เหมือนสนิทกันแล้วเหมือนคุยเหมือนแซวเหมือนเล่นกันก็ก็ดีครับจะน่าจะทำให้ ร่วมงานกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็น้องก็เป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วยิ่งดีนะ
เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกนี่รู้สึกกดดันยังไงบ้างไหม
กดดันไหมครับกดดันตั้งแต่เล่นเป็นตัวประกอบเล่นเป็นลูกคนใช้ก็กดดันตลอดนะฮะ ก็จนจนมาถึงวันนี้ก็ ก็แต่ว่าเปลี่ยนความแรงกดดันเป็นเป็นให้ให้มันเป็นความพยายามในตัวเราใช่เป็นแรงบันดาลใจที่จะแบบทำให้เราพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เรากดดันมากไหมเพราะว่าเรื่องนี้ก็เคยเป็นภาพยนตร์มาก่อนด้วยแต่ก่อน
ครับใช่ฮะเคยทราบว่าเป็นก็เหมือนเอามารีเมคมาทำใหม่อีกรอบนึงฮะ
อย่างเงี้ยเรากดดันในการแสดงไหมคะว่าต้องแสดงให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ
กดดันไหม
เทียบอะไร
คือแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเราต้องตั้งใจทำให้มันออกมาดีแต่ถามว่าถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบอะไรเงี้ยคือ ทางพี่กบก็บอกว่าก็ให้ใส่ความ ตัวเป็นตัวของเราไป ให้ใส่ความเป็นตัวของเราลงไปดีกว่าครับอย่าไปยึดติดกับอันเก่าอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วน
ได้ย้อนกลับไปดูอันเก่าๆบ้างไหมคะ
เอ่อยังไม่ได้ดูเลยครับน่าจะนานมากแล้วก็ถ้าหาดูไม่ทราบว่าจะหาดูได้ที่ไหนมั้ง ใช่ฮะ
แต่ถือถือว่าช่วงนี้งานเราก็เยอะเหมือนกันนะบูมใช่ไหม
งานเยอะไหมก็ งานโชว์ตัวเดินแบบนี้ก็เรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็มีถ่ายละครเพิ่งปิดกล้องไป เรื่องหนึ่งครับ
ตอนนี้มีกี่เรื่องบูมละคร
ตอนนี้มีคฤหาสน์บ้านทุ่งครับทุกวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งก็ยัง on air อยู่แล้วก็เพิ่งถ่ายจบไปบุษบาท่าเรือน่าจะ on air ประมาณเดือนสองเดือนนี้ครับแล้วก็วันนี้มาบวงสรวงเรื่องแม่ดอกรักเล่อีกเรื่องหนึ่งครับ
เห็นเขามีข่าวว่าเราจะได้เป็นพระเอกหลังข่าวด้วยอันนี้รู้เรื่องไหมคะบูม
เอ่อยังไม่ทราบเลยครับแต่อยากให้เป็นข่าวจริงจังเลย
เออ
<laughs> ก็คือจริงๆแล้วคิวบูมยังไม่ได้ด้วยเพราะว่า บุษบาท่าเรือเพิ่งถ่ายไปคือคิวสุดท้ายบูมเพิ่งเพิ่งถ่ายไป week ที่แล้วเอง ก็คือคิวพฤหัสถึงอาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคารพุธก็คือติดเรื่องนี้อยู่ แล้วก็มีถ่ายทุกวันเสาร์ก็คือเป็นซิทคอม ก็ต้องรอดูครับเพราะว่าบุษบาท่าเรือเพิ่งจบไปต้องรอดูว่าจะได้รับเรื่องอะไรต่อครับ
เพราะว่าเรางานรุมมากเลยนะคะช่วงนี้
รุมไหมก็ก็ดีแล้วครับจะได้ไม่ว่าง
อาทิตย์หนึ่งนี่ทั้งเจ็ดวันเลยไหมคะ
<laughs> เกือบครับ ก็เกือบเจ็ดวัน
อย่างนี้เราบริหารเวลายังไงบ้างอะคะ
บริหารยังไงก็มีเวลาว่างก็หาแอบหลับแอบอะไรอย่างนี้ ใช่ก็ก็ปกติครับมีงานก็ไปทำงานนอกเหนือจากเวลางานก็พยายามไปเรียนครับ
งานเยอะแบบนี้เรื่องหัวใจเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะบูมเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจก็ก็ ก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังก็ยังว่างเหมือนเดิมฮะ
ไม่มีเข้ามาคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะนิดหน่อยหน่อย
ยังไม่มีเลยครับเอาเวลาดูแลตัวเองทำงานตั้งใจทำงานดูแลครอบครัวน้องสาว
อ่าแล้วกับพี่กิฟต์ล่ะคะเเห็นลงรูปคู่กันบ่อย
ใช่ครับก็เวลาไปเจอกันก็ดีใจเนาะทุกครั้งที่ได้เจอกันก็จะถ่ายรูปลงด้วยกัน
ๆความสัมพันธ์ยังเป็นแค่พี่น้อง
ความสัมพันธ์นะฮะก็ยังเหมือนเดิมมีมีช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เพราะว่า อ่าเขาทำเขาทำธุรกิจด้วยแล้วบูมก็ทำงานด้วยถ่ายละครด้วย
แต่ก็ยังอัปเดตคุยกันตลอด
ก็ยังเจอกันยังคุยกันบ้างครับแต่ว่าก็ก็น้อยลงครับ
มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม
โอกาสแล้วฮะเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวรอดูอีกรอดูตัวบูมอะ ว่าบูมพร้อมเมื่อไหร่
ว่าพร้อมหรือเปล่า
ใช่
คือถ้าเราพร้อมปุ๊บก็คือ
ถ้าบูมพร้อมก็ก็ต้องเริ่มก็ต้องเริ่มจีบก่อนไหม
พัฒนาเลย
อืม
แล้วติดไม่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ถือว่าตอนนี้เป็นพี่ที่สนิทไหมคะพี่กิฟต์
สนิทครับสนิทเลยครับเป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งให้ให้กำลังใจให้ข้อเอ่อ ให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเราพร้อมเราคือจะจีบพี่เขาไหมคะ
เดินหน้าจีบ
ก็ถ้าถ้าถ้าผมพร้อมแล้ว
เดินหน้า
ความรู้สึกมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะก็คง ก็คงจีบเพราะว่าก็ก็ค่อนข้างตรงสเปคครับ